มุงนี้นี่ ยืนออกมาเนี่ยเป็น 15 เมตรพุ้นนะ นี่ อันนี้มีของทางใดมื้อนี้ ผักนี่ก็ให้เอาแล้วก็จะมัน อันนี้ก็เต็มคือกันนี่ มีสามารถที่จะเอาได้แล้วบัดนี้นี่ นี่มีแต่เอามาแกงบัดนี้ มานี้เฮาเห็นต้นดอกไม้นะ ต้นนี้เปื่อยนะ แล้วก็เป็นดอกออกมา ทุกคน เดี๋ยววันนี้เฮาได้เวลาไปหาของป่านะบัดนี้ ของป่าไม่ยังแน่ คันมีก็เอาหมด <laughs> ไป พาทุกคนเลาะห้วยสายนี้ขึ้นไปเลยนะ มันมีเพลอที่เป็นตะเบิ่งได้ทุกคนเลย นี่ เห็ดละ มีเห็ดละ เด้ ได้เห็ดเด้บัดนี้
ดอกหนึ่ง
ไป เก็บเอา ใส่ห้วยสายนี่นี่ น้ำลอดพื้นนะ น้ำไม้ลอดพื้นไปเลยนี่ ป่านี่หลายอยู่ทางตารางนี่ มงหลุมหินนี่
เบิ่งคือมีน้ำนี่
โอ้ เบิ่งคือมีน้ำปะ ขนาดนั้นนี่ อุ้ย อยู่หลุมพุ้น เขียดนี่แซ่บๆแล้วอยู่หลุมนี่ นี่มีแต่ต้นไม้นี่ มีแต่ต้นจันผานี่ มันเกิดตามผาเด้ นี่ เอา เลาะไปบัดนี้ เอา เลาะลงนี้ได้บ่ เลาะนี่เลยนี่ อึ๊บ
ได้ ขึ้นบ่ได้เด้อ
หืม
ขึ้นบ่ได้เด้อ
ได้แล้ววะ
คือว่า
หืม
คือว่าสั่ง
เด้ โอ้ มาให้มีดได้ทีนี้เนาะ อึ๊บ นี่ ได้เสย ไป นี่ บ่อนหาอยู่หากินแต่เฮาก็ง่ายๆได้ หาน้ำมันนี่นะนี่ นี่
ขึ้นได้อันนี้ สูงเด้
นี่ นี่ ถ้ำนี่เข้าไปได้นี่เลย คันแม่นว่าฝนตกแฮงนี่เข้าไปนี่บ่ได้ได้
บ่ได้
น้ำมันเต็มหมดเลยแถวนี้
เต็ม ขึ้นได้บ่
เอา ขึ้นบ่ ขึ้นบ่
จะเอาขึ้นได้บ่
เดี๋ยว อึ๊บ
เจ้าได้สิขึ้นได้บ่
โตขึ้นได้บ่ล่ะ
ขึ้นได้
เออ เฮาขึ้นได้ เอ้า เด้
บ่อนขึ้นนี่
ครับ อ้าว โอ้ ดอกเผิ้งหินนี่หลายขนาดนี้ เต็มเลย
โอ้งูกระบาเฮ้ย
หึ
งูกระบา
งูกระบาเห็นบ่ หึ
โอ้ไง
ใส่งูนะ
นั่นกินอิ่ม
มันกินอึ่ง
อิ่มท้องมึงแบ่งอะไร
โอ้ งูกระบาที่รู้ไหมนะ งูกระบาช้างนะ จะมันกินเขตนะ เห็นนะ งูกระบานะคนละงอน อ้าว ลุยต่อไปนี่ไปไหน หายัง
บินแวบ
บิงบ่โอ้ยหลายบิงเนี่ยนี่
บินเถอะจะไป
น้ำมันลอดพื้นจักเท่าไหร่ลักเนาะ จักเท่าไหร่100 เมตรนะน้ำลอดพื้นเลยนะ
ยังเหมือนเลยนะ
ไม่เห็นเลยน้ำเนี่ย นี่อันนี้ก็เป็นเพิงหินนี่ ถือว่าเฮาเนี่ยโอ้ยฝนตกฝนลิ้นนี่ก็สบาย
เบิดบอลอยู่
บุญมันอยู่ได้เฮาได้ ถือว่าน้ำสูงหน้าฝนนี่ถือว่าเต็มได้แถวนี้ได้ เต็มหาแต่ว่าทีนี่บ่เต็มดอกพี่ ที่เงื้อมหินเงาออกมานะประมาณบาง 3-4 เมตร ตั้งแต่พูนออกมาได้ พูน โถ่ โอ้ มีตั้งแต่ต้นอัน จันแดงเนาะ เต็มอยู่
บอล หูนี่ว่า
นี่
ตูลง
งามได้ผู้เต็มหมดเลย ผู้ พูน
หนักเป็น ดีน้อยเดียว มันหลอดมันจะถือเลย มันต้อนมันหอดหนัง
โอ้สูงอันหน้าฝนนี่แถวนี้นี่ พวกขันมาเคยยะนะแถวนี้นะ
มันที่จอดลงนี้
น้ำตกลงนี้บุ่มบุ่มบุ่มเนี่ยเฮายันลูดมือปุ๊บแล้วก็โอ้ย ตกลงนี้เวทรถ น้ำพัดเข้าในนี้เวทเลย ฮึบ โอ้เห็นรถ นี่หินอันนี้มีถ้ำนะนี่มีถ้ำเข้าไปข้างในนี่ และหินนี่ก็หักออกจากกันนี่ โอ้เลิกได้ โอ้เหม็นเยอะวิ่งว่ะ พวกงูพวกหยังมักอยู่ในนี้นะทุกคนนะ นี่สังเกตที่หินมันยะเอาตะกันเลย มันไปเอาตะกัน วันนี้เป็นถ้ำเลิกกับข้างในนะ เฮามีสามารถที่จะเข้าไปข้างในได้เนื่องจากว่า เฮาคิดว่ามันสิมีงูเหลือมอยู่ในนี้ได้ งูเหลือมมันมักอยู่บนนี้ได้มันเป็นแบบมีน้ำนิดหน่อยเพียงนะ นี่งูพวกนี้มันจะอยู่นี่โอ้ มันก็เศร้าห้องแอร์แล้ววะนี่
เออ
โอ้
เย็นครับ
โอ้
ยาว
ฝนตกธรรมดาเนี่ยถือว่าอยู่ได้นะเท่าเนาะ
โอ้สบาย
อยู่ได้
โอ้นี่ พูด เขาย่านแต่งูนะอยู่แถวนี้นะ
เออแน่นอน
พวกงูนี่ได้ก็งูอยู่แล้วแหละมีอยู่แล้วแหละ
ยามฝนงู
ก็นี่ก็ยังเจองูกระบา เลิกนะเข้าไปในพวก
งูก็ว่างูเขียว
งูกระบางูเขียวมักอยู่ทำนะ งูเริ่มพร้อม ใช่ฮึบ
ตัวนี้ก็น้ำหลอดผืนนี่
น้ำเราพื้นนะตอนนี้ มา
ทำตัวนี้ให้ไงนี่
นี่โอ้ ตัวนี้แห้งคักตัวนี้ นี่
น้ำไหล
นี่ทุกคนเลย
เสียงน้ำไหลอีกค่ะ
โอ้โธ่มงนี้นี่ ยืนออกมาเนี่ยเป็น15 เมตรพอได้ นี่ คักเลยเนี่ยมงนี้ มีน้ำใสพร้อมนี่
น้ำไหลจ้า
นี่ โอ้
อยู่จากแบบ สงบนะมันอะไรมัน
นี่
เย็นแบบ
ถือว่าน้ำนี่ ฝนตกนี่ก็ไหลมาได้พูดนะ
ตามอากาศบ้านนอก
โอ้กลางอะไรนี่
อยู่ได้หลายคนเติบนี่
โอ้3-40พอได้ อันนี้หักกับตะกันนี่
นะตัวนั้นก็เริ่มหักเลย เริ่มแตกแล้วตัวนั้น
โอ้เย็นครับเนาะ
โอ้เย็นนะนี่
เริ่มแตกแล้วตัวนั้น เอกบุรันบิแล้ว
บัดนี้นี่ทางในอยู่นี่ ในนี่เลิกอะไรได้ทางในนี่ได้ เฮามีสามารถที่จะเข้าไปได้ <laughs> ยันงูหลายงูหลายเลยยามนี้ได้ ใส่โห้ยใส่นี่นะ เต็มไปด้วยเงื้อมหินเงื้อมหินมันงามตรงนี้เลย โห้ยใส่นี่ตั้งแต่บอนเฮาพักผ่อนมานะ มองนี้งามงามสุดเลยมองนี้แล้วก็เฮาก็ขึ้นไปอีกนะ แล้วก็ตามใส่โห้ยสองข้าง มีอันดอกเพิงหิน และก็ต้นจันแดงนะต้นจันผานะหลายหลายเลย ถือว่า ยังครบสมบูรณ์บ่มีไผแตะต้องมัน นี่เอามาทางพี่บัดนี้ นี่อันนี้คือเลาะ มาทางพี่ได้ นี่เป็นเงื้อมหินมาเลยได้นี่ เลาะมาพี่เลยนี่ อันนี้นะฮะต้นจันแดงนะนี่ ลึกเข้าไปข้างในได้ คักเลย ลึกเข้าไปพูดนะโอ้ อันนี้ทั้งเทิง มันเป็นผาน้อยๆนะแถวนี้ โอ้งามว่ะ ถือว่า ต้นจะแดงนี่บ่มีไผเอาเลย จักเขาสิเอาไปหยังหั้นนะ โอ้โห นี่ตัวนี้ก็ได้เงื้อมหินก็ดี นี่คักเลยเนี่ย คันมาลาบก็เหาะเนาะนี่นี่นี่ นี่ พักนี่กลับได้สบายเลยนี่ นี่ ว้าว คักมงนี่ นี่จะบอลงามทั้งหมดเลย แบบนี้ โอ้
พลาดพลาด
ถึง อ๋อทุ
ฉันมาฝักน้ำ
ปักน้ำยังถึงหูเด้แม่นเลย
บ่บองครับเมื่อกาแล้วบ่
ถือตัวมาเอาบ่
เรียนการแล้วบ่ยังบ่ได้มานั่น
เอาเด้มีอยู่เด้อ นี่ งาม เฮามาป่าแต่เธอก็เอาคู่เธอได้ แล้วก็กินคู่เธอก็บ่เปิดจักเธอ เพิ่นผู้นี้ได้ บ่มีเปิด
เฮ็ดอะไรก็แซ่บเนาะนึ่งก็แซ่บลวก
แกงแค่นั้นจะนี่ก็แซ่บ
แกงใส่กระป่าแห้งแซ่บ
เอาตัวงามๆเลย
คือว่าปลาปักน้ำ
<laughs> ฮอดพุทธเด้ เลาะมองแถวนี้อาจจะมีแล่นนะแถวนี้นะมีแล่นเนี่ยมันแล่นขึ้นต้นไม้แล้วนี่ นี่ โอ้ มองนี้เป็นผานี่น้อยนะ โอ้ เป็นแต่ยางไม่ได้แท้ โอ้ทุกคนเนี่ย เขาว่าดินอันนี้มันออกจากกันเลยนี่ มันหักออกจากกัน ลักษณะเบื้องท่าทางนี่ โอ้เป็นไปได้ว่าเขาจะไปนี่นะ นี่คือกันนี่หักออกจากกันนี่กันนี่ โอ้นี่เป็นผานี่ ดินหักออกจากกันในหินบล็อกใหญ่เลยนี่ หินตัวนี้ กับหินอันนี้นะ คนละครึ่งกัน มันหักออกจากกันจากหักปีเลยนะนะต้นไม้เนี่ยก็จะใหญ่ นี่ นี่ โอ้ยหมูป่าแรงเขานี่อ้อมไปได้แล้วได้นี่ ลัดเอาคัก <laughs> โอ้ย ไป เลาะพาทุกคนเลาะต่อวันนี้ เลาะไปหาคันมีเฮ็ดแก้วเฮ็ดนะอันนี้ผักน้ำนี่ ถ้าเอาได้แล้ว เลาะไปต่ออีกนะ เด้ อันนี้เฮ็ดนะทุกคนอันนี้เฮ็ดนี่กำลังออกนี่ นี่เฮ็ดบดนี่ นี่ นี่ คันฮอดมื้ออื่นนะคักเลยเห็ดแต่นี้นะ นี่ มันอ้ออยู่ต้นอัน ต้นไม้ละแอ่นเลยบ้านเขาเอิ้นนะ อันนี้ก็มี นี่ก็บ่อนคนอยู่นั่นนี่ นี่ แสดงว่าคนอยู่เดี๋ยวนี้นี่ นี่ ถือว่านอนได้นะพักผ่อนได้นะ แถวนี้ก็ มันเหมือนกับหินแยกออกจากกันนะมันหักเตะมันหักนะเห็นได้ชัดเจนเลย หักออกจากกันนะ โอเคเห็นอยู่บ่
เห็นบ่หลาย
เห็น เห็นได้อยู่นะทีมงานเราก็ได้
มีหาดา
เออ ได้อยู่
เห็นบ่หลาย
มันได้มันอ้อมีหลายนะมันหักอ้อนี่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  มันหักอ้อนี่ ก็ถือว่ายังเราป้ากับคักได้หมุนได้ มันได้บรรยากาศคักนะลมพัดเบาๆแล้วก็อากาศก็มีฮ้อนพอเลยครึมๆนะ อันนี้นี่แม่นห้อยแล่นในขวัดนะวันนี้นี่นี่ อันนี้เส้นนี่ นะวันนี้แม่นหมดแล้วนี่ นี่ นี่ อันนี้คือกันนี่ ห้อยแล่นขวัด แน่ โอเคอันนี้ละบอ ได้แล้วอันนี้ เก็บเล็กผสมน้อยได้ยามนี้ได้
เก็บบอลละห้าบอลละหกมีได้
เออวัน 5ละ 6ได้เดี๋ยวนะ มันมีลายได้ช่องตัว12นะโอ้ชำนี้เฮามีเอาได้ชำนี้ได้ นี่ได้แล้วหมอแก่งนึงนี่
เอาจะหล่นห้ามค้อนตัว ในเมืองกินหมดเลย
เด้มานี่เฮาเห็นผักสเม็กนะเอาทุกคนเลย
อืม
เด้
กำลังอ่อน
อันเหมาะกับลาบโง่บ่เนาะ พวกลาบโง่ลาบหยังนี่โอ้ยเหมาะแล้วนี่ก้อยปลา
ลาบา
ลาบปลาบ่ โอ้ยคักนะ นี่ <laughs> กะอยู่อเมริกาก็เห็นนะเขาแต่ว่าเขาฟ้าอาจจะไปแต่บ้านเฮาพี่ มัน15 ดอลคือว่า <laughs> นี่ ผักสเม็กเลย
เก็บผักเนี่ย
เกิดเป็นคนบ้านนอกจะได้กินนะว่าง่ายใช่ <laughs> คนในเมืองก็เขาได้กินบอกก็เอาไปแต่บ้านเฮาไปละ นี่ อ้าว เด้เด้เวลาเตอร์ไปเด้ ไปมาว่าคนโกนทุกคนนะนี่ มาว่าคนโกนนี่นี่ง่ายสุดได้ ไปยังจะว่าคนโกน <laughs> มันไปโกนเข้าไปข้างในเอิ้นตามนั้นนะ นี่ก็ถ้าว่ามันสุกนะ มันสุกมันก็จะเขียวๆแบบนี้นะ นี่ ง่ายสุดเลยนี่พวกที่กินก็คือพวกบ้างกลางคืนนี่หลายหลายทีมงานทำไปหายิงเมื่อคืนนี่ก็ได้มา6โตนะแต่จริงๆได้7โตแต่เฮ็ดตัวนึง เดี๋ยวครบมึงก่อน เดี๋ยว บ้านมันสุกนะมันไม่ได้เป็นคือมาองุ่นไหนสุกเขียวคนนี้นะ เขามา อันมาว่าหน้าเฮานะสุกจะเป็นคือมาองุ่นจะดำๆหน่อยนึงนะ นี่กินก็คล้ายๆกันแต่ว่ากินนี้มีแซ่บนะเวลาเฮากินนะ จะบ่แซ่บ อ่ะไปต่อบัดนี้ นี่โว้เจอเห็ดนี่บาดนี่
ขาวกระจะเลย
นี่เขาก็จ้าเลยบาดนี่นี่คนนี่ เห็ดเปาะได้นี่พอดีกินเลยนี่
เห็ดขาวได้นี่เนาะ
อยู่บนน้ำซ้ำ
เห็ดเปาะเห็ดเปาะนี่
โอ้
ฮะ
เห็ดปอก
เห็ดปอกเนาะ
นี่
ปอกนะอยู่บนเห็ดปอก
เห็ดปอกกระถ้าว่าเห็ดตัวนี้นี่ถ้ามันใหญ่แล้วกินขมๆนะ สำนี้พอดีกินสำนี้
นี่โอ้พอดีหวาน
พอดีกินสำนี้นี่ นี่ คัก
โอ้มันสิเกี่ยงกว่าเห็ดขาวเนาะ
เก่งก็ให้ขาวได้ตีมันเป็นเปาะนี่ยังจะเห็ดเปาะนี่
อืม
เห็ดเปาะนี่ นี่ตัวนี้มันนี่ นี่
น้ำนี่
อ่ะ นี่ พอได้กินเนาะขัดมาแล้วก็ได้
พอได้กิน
เอาปิดเอาหมด เอา บัดนี้เฮาสิเบิ่ง ด่านอ่างกบว่าซั่น อ่างกบนี่มีฮู้ว่ามีกบหรือบ่นะไปเบิ่งไปเบิ่ง
นี่
นี่อันนี้ทีมงานเราเห็นไข่นกนะ เฮามีฮู้ไข่นกอย่างนั้นมึงดู โอ้ นี่
จักนกเนี่ย
เบิ่งส่งนี่จะคือ พวกนกล่างนกหยังได้
เออ
เบิ่งส่งนี่ได้
โอ้มึงยาเดี๋ยวกูเห็นนกบินออกไปแล้วแม่น
โอ้ นกยังฮะ
สีดำๆ
โอ
แต่เบิ่งบ่คักเห็นแวบมันบิน
้ อาจจะเป็นนกกระแซวเนาะ
แม่นแม่นเออทำนองนั่นแหละ
เอาทุกคน
มันบินขึ้นกกใหม่แต่มันไปบ่ใกล้เด้นกมันห่วงไข่มันนะ
เอาไปตองมันไปตองมัน เอา ห้างมันก็เพียงคอ นะ พอดีเยี่ยมเห็นห้างมันเพราะว่านกอันนี้จะอาจจะเป็นนกกระแซวนะนกดำๆนะ นี่เอาไปพี่ตองมันให้มันอ้อลูก อันนี้มันต้น อัน ไม้ประดกนี่ทุกคนไม้ประดกนี่ ถั่วเต็มเลยแถวนี้มีต้นไม้ประดกทั้งหมดเลย นี่ไม้ประดงมันจะเป็นแบบนี้ นี่ใบยาวๆถ้าว่าไม้ขยุงนี่ใบจะปุ้มๆนิดนึงนี่ หลายได้ พี่น้องไทยเอิ้นว่าไม้ชิงชันนะพวกนี้จะเหมาะกับการเฮ็ดคุย เฮ็ดคุยนี่ก็เสียงม้วนได้ เอา เขาเบิ่งหอนนี่มันเอ้าเฮ็ดก็ได้หลายรีบัดนี่เอ้า
นี่อีกแล้วอีกแล้ว
ฮิวทู นี่
ไปก็อยู่
มันอ้อมมีค่อยหลายไปเลยเนาะอ้อมไปย่อม
อยู่บ้านได้ลายเลยเด้
ๆอ้อมไปย่อมๆถ้าเสียใช่เดือน9เดือน10เดือน11ได้
เออเดือนที่แล้วได้
<laughs> นี่
น้ำค้อนเลย
ทำขอนเลย นี่ นี่
ช่วงนี้ฝนตกดุแล้วมันบ่ได้
อ่ะ นี่ อยู่พุ่นนี่ได้พุ่นพุ่นนะเอาไปเอา <laughs> โอ้ โหทุกคนเลยเอาหลายขี้ค้านเอาแล้วบัดนี้มันหลาย แม้นอยู่มันเอามันมีเธอละ4-5 ดอกหลายเธอ4-5 ดอกนะ
เต็มท้อง
<laughs> เจ็บถุงเลย <laughs> นี่ ตัวนี้ก็4-5 ดอกอีกนี่ก็ มันอ้อต้นไม่หั่งอันนี้
โอ้ว่าสิเบ้าประเด็นมันเยอะ
เอาเฮ็ดอีกทุกคนเอ้ยบัดนี้ เอา
ปะบ่ได้อย่างนั้นเหรอ
เอาเอาโอ้หลายแล้วบัดนี้โธ่ ขี้หินโมงนี้ก็แยกออกจากกันคักเลยนี่ นี่
หลายเติบเด้อ
นี่ มือกับแกง เฮ็ดบดนี่คาบที่หนึ่งนะ กินคาบที่หนึ่งนี่โอเค
อืม
แต่พอคาบที่สองแล้วมันบ่โอเคนะ <laughs> มันจะเป็นอาหารเราได้แต่เฮาได้ เวลาย่างป้ายเห็นนั่นเฮ็ดพวกนี้นี่ ถ้าเฮามีค่อยเอาบ่ได้
อืม
เว้นไว้แต่มันเป็นซ้ำนี้เอานะกันเฮ็ดแบบนี้นี่เฮามีเอาเลย จักสิเอาไปเพิ่นนะเฮ็ดกระด้าง
อืม
เอา ยี่เต็มแล้วบ่ฮะ
เออ
เพิ่นละ ตัวนั้นก็เต็มเต็มแล้วนะ มีก้าย่างไปไก่เนาะย่างไปไก่แล้วไปเฮ็ดอีกจะเอาอีก อ๋อ เด้ คันน้ำอยู่แล้วมันมีหญ้าเกิดอะไรนี่ นี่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 ชาวบ้านเขาจะเอิ้นว่าอ่างกบนี่ นี่
เด้นี่ลิบเขาเลย
อ๋อรีบเขาแล้วกบมาได้ อ๋อ
นี่
จะพ่อว่าอ่างกบอ่างกบเนาะ โอ้
มันรีบเขาเลยโอ้
รีบเขาแล้ว กบมีเนาะมีเลยเนาะกบเนาะ
ไม่อยู่นี่
เออคือมีแต่กบทางกระปาด
เจ็ดกระปาพร้อม
โอ้นี่คือกระปาดผมนั่นนี่นี่สังเกตไข่มัน เลิกบ่
หลักนะ
อ๋อเด้เลิกเลยนะ
ตามเยอะส่วน
โอ้โห
จะว่าอ่างตัวนี้
ด่านอ่างกบเนาะ โอ้มันบ่ออกมาแล้ว
โอ้ถือว่ากบอยู่ในนี้
กบอยู่นี่
เอออยู่นี่
มีมาเห็นตลอด บ่
เห็น
เห็นตลอด
มันคืนก็ดอด
ก็เลยได้ชื่อว่าอ่าง
แต่ซื้อว่างกบอยู่นี่
หอดพ้นได้ผม
โอ้
โหพี่เฮ้ย
คือว่าที่มา
เอา ดีละ พอกบมักอยู่บนนี้เด้มีหญ้ามีเพลอนี่เด้แล้วก็เลิกพร้อมเลย
เราบอกว่า
ดีดีมันอยู่นี่อ้อแม่พะลุอยู่นี่ พวกนี้กับมันกับมาลิ้นกันนะเสร็จนี่ก็เนาะ
เนี่ยเป็น
โอ้เอา ดี นี่ของทางใดวันนี้นี่ นี่ อันนี้มีของทางใดวันนี้ ผักนี่ก็ให้เอาแล้วก็จะมัน อันนี้เต็มแล้วนี่ เอาต่อไม่ได้ละ ไป นี่ โอเค อันนี้ก็เต็มคือกันนี่ มีสามารถที่จะเอาได้แล้วแบบนี้นี่ นี่ มีแต่เอามาแกงแบบนี้ ไป กินข้าวเที่ยง มานี้เราเห็นต้นดอกไม้นะ ต้นนี้เปื่อยนะ แล้วก็เป็นดอกออกมา โอ้ย งามทุกคนเลยนี่ เต็มเลยนี่ โอ้โห นี่ อ้อมมาเลยนี่ ฮอดพุ่น โอ้ นี่ทุกคน นั่นดอกไม้นะ กำลังเกิดเลยทุกคนนะ เห็นไหม โอ้โห เต็มหมดเลยนะ นี่ เต็มหมดเลย ว้าว มีแต่ดอกไม้เต็มหมดเลยทุกคนนะ โอ้โห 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 เป็นทุ่งดอกไม้เลยนะ นี่ ตอนคนยังน้อยเคยเอาต้นอันนี้นะ ดอกอันนี้ไปบูชา แต่มันเป็นยางเลย นี่เป็นยางนี่ เต็มเลยพวก ฮอดพุ่นเลย ฮอดพุ่นก็อันต้นไม้เปื่อย เป็นดอกเปื่อยนะ ว่าง่ายๆซะ โอเค เฮาเมือก่อนทุกคนในบัดนี้ เอา มื้อนี้เฮามาเลาะป่า ย่างประมาณหว่าง 2 กิโลเมตรปลายๆ ย่างป่า แต่เฮาได้ของป่าพร้อม ได้เห็ดนี่ แล้วก็ยังได้สูดอากาศแบบ โอ้โห เต็มปอดเลย ย่างป่ายามนี้ยังดีกว่าย่างป่ายามเดือนที่แล้วนี่ เพราะเดือนที่แล้วนี่ เฮาย่างป่าปุ๊บ มันฝนมีตกเลย แดดก็มีแดด ฮ้อน โอ้ หาน้ำกินก็ยาก แต่มาย่างป่าแถวนี้นะ โอ้โห คักเลย นี่ลมใหม่ว่อยนี่ <sighs> เฮาเมือก่อนมานี่ เดี๋ยววิดีโอหน้า เฮาเมือก่อนทุกคน เดี๋ยวบัดนี้ <laughs> ว่าผิดบ่ถืก เมื่อย เฮาเมือก่อนแล้วเฮาหากินแกงเห็ดก่อนบัดนี้ ว้าว เมือก่อนทุกคนพี่น้องเอ้ย วิดีโอหน้าเฮาจะว่ากันใหม่ บ๊ายบายพี่น้อง